สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ รักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป ตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ตรงใจที่สุดได้เลย กองไหนสะดุดตาที่สุด ตรงใจที่สุดเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาท่านที่เข้ามาชม ช่วยเปิดทิศเปิดทางให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นการทำนายในภาพรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่ง เป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ ด้วยความที่คาดหวังมากจนเกินไป ทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจ แต่ก็ต้องยอมรับในผลที่ตนเองได้เลือกแล้ว ที่ผ่านมาเขาก็ได้พยายามแล้ว ที่จะอยู่เคียงข้างแม้ว่าจะเจอปัญหาเล็ก หรือจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม พยายามสู้ฝ่าฟันมาด้วยกัน แต่ท้ายที่สุดมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจอยู่ดี จนในบางครั้ง คุณก็ได้เผลอใจมองคนอื่นไปบ้าง ตัวอยู่กับเขาแต่ใจไปอยู่ที่คนอื่น เริ่มที่จะรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เริ่มปันใจมองหาสิ่งใหม่ๆให้ตัวเอง ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ก็คงจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอน กองที่สอง ได้รับรู้หรือได้ยินเรื่องราวบางอย่างจากบุคคลอื่นในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องที่ได้ยินมาทำให้รู้สึกใจว้าวุ่นเลยทีเดียว ความคิดที่อยากจะอยู่ครองคู่กันไปนานๆ พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่แล้วก็มีเรื่องให้ต้องลำบากใจ สิ่งที่ได้สู้ฝ่าฟันฟูมฟักด้วยกันมา สุดท้ายก็ต้องมาเสียให้กับคนอื่น ถึงแม้จะไม่ได้ยินดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมปล่อยไปทั้งๆที่ใจต้องเจ็บ ต้องยอมร่วมยินดีกับความรักครั้งใหม่ของคนที่เรารัก ด้วยความปรารถนาที่อยากให้คนที่รักมีความสุขเลยเป็นคนที่ยอมถอยและเสียใจแต่เพียงผู้เดียว กองที่สาม มีความคาดหวังในสิ่งที่ได้ตั้งใจทำไปแล้ว สิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไปทั้งหมดทั้งมวล หวังจะได้รับผลตอบแทนตามที่ตั้งใจไว้ เป็นความรักที่อยู่ในห้วงแห่งความหลงไหล เป็นรักที่เร่าร้อน รุนแรงหลงในรูปลักษณ์อยู่ในห้วงของความเสน่หา รักที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมในสายตาของคนอื่นแต่ก็หาได้สนใจไม่ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปกันได้เรื่อยๆ ยังดีอยู่ แตกต่างกันแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้ ปรับจูนเข้าหากันได้ ยังไม่มีผลสรุปของความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจนต้องดูในระยะยาวอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดยบีทาโร่